ไปไปอยู่ข้างนอก ตรงนี้เสียงดัง เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย นี่มา ไปกินน้ำไป พาออกมาข้างนอกดีกว่า เอ้า เข้าไปอยู่ในนี้ เข้ากรงไป ไปกินน้ำข้างในบ้าน โอเค เก่งมาก อ้าว กินน้ำ อ้าว ไม่โดน อ้าว ไหนวะ ปาก เอา มัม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  มัมมัม ร้อน มัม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  อุ้ย อ๋อ sorry เอา เอา เฮ้ย ไม่กินแล้วเหรอ โอเค สงสัยจะอิ่มแล้ว อยู่นี้ไป อยู่นี้ไป อย่าไปอึที่หนังนะ